สวัสดีครับขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวด่วนทันเหตุการณ์วันอังคารที่ 10 พฤษภาคม 2565 อยู่กับไมนายเหมือนเช่นเคยนะฮะวันนี้ก้าวเข้าสู่วัน 75 แล้วหลังจากที่รัสเซียเปิดฉากโจมตียูเครน และสิ่งที่เราจับตาดูกันตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้นั่นก็คือวัน Victory Day ของทางรัสเซียนั่นเองนะฮะซึ่งถือได้ว่าเป็นวันที่สำคัญมากๆที่ทำให้อดีตสหภาพโซเวียตเนี่ยนะฮะมีชัยเหนือกองทัพนาซีเยอรมนีนั่นเองเดี๋ยววัน V-Day เนี่ยมีความสำคัญอย่างไรแล้วมีความสำคัญกับแค่รัสเซียหรือไม่เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันอีกทีนึงนะฮะแต่เอาเรื่องของทางรัสเซียก่อนเมื่อวานนี้นะฮะจากบรรยากาศวัน Victory Day เนี่ย ทางปูตินเนี่ยก็เรียกว่าไร้วี่แววทิศทางของสงครามยูเครนครั้งนี้เลยก็ว่าได้เนื่องจากว่าไม่ได้พูดอะไรถึงทิศทางในอนาคตเลยดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็คงยังต้องจับตาสถานการณ์ของการสู้รบรัสเซียยูเครนกันต่อนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวอย่างแรกเราไปดูกันที่บรรยากาศงานกันก่อนแล้วเราก็จะมาเก็บตกถึงคำพูดนะคะว่าปูตินเนี่ยได้พูดอะไรไปบ้างและมีจุดไหนที่น่าสำคัญอย่างไรเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันเลย 9 พฤษภาคมวัน Victory Day ของรัสเซียประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินก็ได้ทำการปลุกความทรงจำของเหล่าวีรบุรุษของอดีตสหภาพโซเวียตในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่ทำให้โซเวียตมีชัยเหนือกองทัพนาซีเยอรมนีในปี 1945 ซึ่งการปลุกความทรงจำครั้งนี้ก็เพื่อที่จะสร้างขวัญกำลังใจให้กับกองทัพของเขาเพื่อต่อสู้ภายในยูเครน ไฮไลท์ที่ทุกๆคนรอคอยเมื่อวานนี้นั่นก็คือสุนทรพจน์จากผู้นำที่จะสะท้อนว่าทิศทางของรัสเซียต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรโดยเฉพาะสถานการณ์การสู้รบในยูเครน ประธานาธิบดีปูตินยืนยันถึงเป้าประสงค์ของการต่อสู้ว่าเป็นการทำเพื่อประเทศชาติและกำจัดลัทธินาซีไม่ต่างจากที่กองทัพแดงของโซเวียตเนี่ยเคยทำเมื่อ 77 ปีก่อน ตลอดเวลากล่าวสุนทรพจน์ที่มีความยาวถึง 11 นาที ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินไม่ได้เผยข้อมูลว่าแผนการต่อไปจะเป็นอย่างไร รัสเซียจะบุกยูเครนไปจนถึงเมื่อไหร่ ตลอดจนเป้าหมายสูงสุดของภารกิจครั้งนี้คืออะไร ไม่ได้พูดเลย ทีนี้เนี่ยเรามาดูกันที่บรรยากาศงานกันบ้างนะครับเมื่อวานนี้เวลาประมาณ 10:15 น.ตามเวลาท้องถิ่นหรือก็คือประมาณบ่าย 2:15 น.ตามเวลาบ้านเราซึ่งบ้านเราเนี่ยก็จะเร็วกว่าเขา4ชั่วโมงนั่นเองนะฮะ ปูตินเนี่ยก็ได้เดินทางมาถึงที่จัตุรัสแดง Red Square เป็นที่เรียบร้อยซึ่งก็เป็นลานสวนสนามของกองทัพรัสเซียตั้งแต่ยุคสหภาพโซเวียตเลยเพื่อที่จะกล่าวสุนทรพจน์เปิดงานเฉลิมฉลองแห่งวันชัยชนะของรัสเซีย โดยปูตินนะฮะเริ่มด้วยการแสดงความยินดีกับกองทัพของสหภาพโซเวียตที่ชนะสงครามโลกครั้งที่ 2 เมื่อ 77 ปีก่อน แล้วก็อ้างด้วยนะว่าสถานการณ์เมื่อครั้งสงครามโลกกับเหตุการณ์ในยูเครนปัจจุบันเนี่ยนะฮะคือเรื่องเดียวกัน ปูตินนะฮะได้กล่าวว่ามันเหมือนกันเลยนะฮะกับตอนนี้ คุณกำลังต่อสู้เพื่อคนของเราในดอนบาส เพื่อความปลอดภัยในมาตุภูมิ มาตุภูมิคืออะไรคือถ้าพูดง่ายๆก็คือบ้านเกิดนั่นเองของเรานั่นเอง วันแห่งชัยชนะเนี่ยอยู่ในหัวใจของเราทุกคนไม่มีครอบครัวใดในรัสเซียไม่ฮึกเหิมไปกับสงคราม ความรักชาติครั้งยิ่งใหญ่ เราภูมิใจในชัยชนะ ปูตินนะฮะยังได้เน้นย้ำถึงสาเหตุที่ต้องรุกรานยูเครนนะโดยบอกว่าเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยนะฮะชาติตะวันตกเนี่ยกำลังเตรียมการโจมตีดอนบาสแล้วก็ไครเมียอย่างเปิดเผย แล้วก็มีการเรียกร้องอาวุธนิวเคลียร์จากยูเครนด้วย ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะสร้างภัยคุกคามที่ยอมรับไม่ได้บนพรมแดนของเรานี่หมายถึงรัสเซียนะฮะ นอกจากนี้ยังกล่าวหาด้วยนะฮะว่าสหรัฐแล้วก็สมุนของมันใช้คำนี้เลยนะฮะ ก่อให้เกิดการคุกคามแล้วก็อันตรายเพิ่มขึ้นอยู่ทุกวันต่อรัสเซียนั่นเอง จากนั้นนะฮะเขาก็ได้ชื่นชมกองกำลังติดอาวุธของรัสเซียแล้วก็กองทหารของดอนบาสนะโดยกล่าวว่า พวกเขากำลังต่อสู้ในดินแดนของพวกเขาเพื่อปกป้องรัสเซีย โดยบอกนะฮะว่าไม่มีใครลืมบทเรียนจากสงครามโลกครั้งที่2ซึ่งมันจะต้องไม่มีพื้นที่ให้ ในโลกสำหรับนาซี หลังจากนั้นนะครับปูตินก็ขอให้ทุกคนเนี่ยยืนสงบนิ่งเป็นเวลา1นาทีเพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับทหารรัสเซียที่เสียชีวิตไปนะฮะ และทีนี้เนี่ยปูตินก็ได้กล่าวด้วยนะว่าการสูญเสียกองกำลังทหารรัสเซียเนี่ยเป็นโศกนาฏกรรมสำหรับพวกเราทุกคนและเป็นความสูญเสียที่ไม่อาจทดแทนได้สำหรับครอบครัวของพวกเขาเหล่านั้น ปูตินนะฮะก็ยังได้อวยพรให้ทหารแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ได้รับการบาดเจ็บเนี่ยนะครับฟื้นตัวโดยเร็ว แล้วก็กล่าวนะฮะว่าวันนี้เนี่ย เขาได้ลงนามในคำสั่งผู้บริหารเพื่อจัดหาการสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือที่จำเป็นนะฮะให้กับครอบครัวแล้วก็ลูกหลานของสหายที่ล่วงลับ ก็คือก็จะชดใช้แล้วก็ดูแลครอบครัวของทหารที่เสียชีวิตไปในเหตุการณ์ครั้งนี้สงครามครั้งนี้เนี่ยนะฮะแต่ทางนี้นะครับปูตินก็ไม่ได้ขยายความนะฮะหรือว่าแจกแจงถึงตัวเลขผู้บาดเจ็บ หรือผู้เสียชีวิตแต่อย่างใดนะฮะทำให้ความสูญเสียของกองทัพรัสเซียก็ยังคงเป็นปริศนาที่ไม่มีใครทราบอย่างชัดเจนต่อไปนั่นเอง ในระหว่างการกล่าวสุนทรพจน์นะฮะประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินก็ได้เน้นย้ำว่ารัสเซียเป็นประเทศที่มีหลายเชื้อชาติรวมกัน ช่วงท้ายของสุนทรพจน์เนี่ยนะฮะประธานาธิบดีรัสเซียก็ได้กล่าวด้วยว่าจงฉลองแด่กองทัพของเราเพื่อรัสเซียเพื่อชัยชนะและก็มีเสียงปืนแล้วก็เพลงชาติดังขึ้น ภายหลังสุนทรพจน์ของปูตินสิ้นสุดเนี่ยนะฮะสื่อต่างประเทศก็วิเคราะห์กันนะว่าวันแห่งชัยชนะของรัสเซียครั้งนี้เนี่ยไม่มีอะไรที่ผิดคาดเลยนะฮะโดยเนื้อหาของครั้งนี้เนี่ยนะฮะก็ยังคงพูดถึงเหตุผลแล้วก็ความชอบธรรมของรัสเซียในการบุกยูเครน โดยที่ก็ไม่มีการประกาศการระดมพลทหารเพิ่มเติม หรือการประกาศสงครามอย่างเป็นทางการอย่างที่มีข่าวลือออกมาก่อนหน้านี้ สุนทรพจน์ของปูตินเนี่ยนะฮะยังปราศจากการข่มขู่ที่จะใช้อาวุธนิวเคลียร์ แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่มีวี่แววนะฮะว่าปูตินเนี่ยวางแผนที่จะลดระดับความขัดแย้งลงแต่อย่างใด ด้านของแม็กซ์เซจดอนเนี่ยนะฮะหัวหน้าแผนกข่าวรัสเซียของ Financial Times นะฮะตั้งข้อสังเกตว่าสุนทรพจน์ของปูตินเนี่ยไม่มีการพูดถึงชัยชนะใดๆ เขาบอกนะฮะว่าสิ่งที่ขาดหายไปมากที่สุดในสุนทรพจน์ของปูตินก็คือชัยชนะที่แท้จริง เขากล่าวนะฮะว่ากองทหารรัสเซียกำลังต่อสู้อย่างกล้าหาญในดอนบาส แต่ไม่ได้กล่าวถึงมาริโอโพลหรือว่าดินแดนอื่นในยูเครนที่รัสเซียยึดครองไว้ได้เลย ทีนี้นะฮะ เราดูกันไปแล้วสิ่งที่ปูตินเนี่ยได้พูดไปนะฮะว่ามีอะไรน่าสนใจอะไรอย่างไรบ้าง ทีนี้เนี่ยมาดูกันที่ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีรัสเซียปูตินเนี่ยนะฮะได้พูดแบบนี้ไปหลายๆคนเขาแสดงความเห็นต่อเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้าง มาเริ่มต้นกันด้วยที่ปรึกษาอาวุโสของประธานาธิบดียูเครนมิไคโลโพโดยักก่อนเลยนะฮะโดยเขาเนี่ยได้กล่าวนะว่าประเทศนาโต้ไม่ได้จะโจมตีรัสเซียและยูเครนก็ไม่ได้มีแผนที่จะบุกไครเมียด้วย ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนี่ยนะฮะที่ทางปูตินก็ได้อ้างนะฮะว่าที่มันต้องมีการทำสงครามครั้งนี้เนี่ยนะฮะก็สืบเนื่องมาจากการที่ชาติตะวันตกเนี่ยนะฮะก็กำลังเตรียมการโจมตีดอนบาสแล้วก็ โจมตีไครเมียอย่างเปิดเผยเลยนั่นเอง อันนี้ก็ ออกมาตอบโต้เรื่องนี้กลับนะฮะ ทางด้านของรัฐมนตรีกลาโหมของสหราชอาณาจักรเบนวอลเลนส์เนี่ยนะฮะก็ได้กล่าวว่ามันไม่มีวันแห่งชัยชนะ มีเพียงแต่ความอับอายและความพ่ายแพ้ภายในยูเครนเท่านั้น ปูตินเนี่ยแพ้อย่างสิ้นเชิง รัสเซียเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่มันเป็น ทางด้านของคิรายาร์มิชนะฮะตัวแทนของอเล็กเซย์ นาวานีนะฮะผู้นำฝ่ายค้านของรัสเซียที่ตอนนี้ก็ถูกจับกุมอยู่นะฮะก็ได้ระบุในทวีตนะฮะว่าตาแก่เนี่ยยืนอย่างโดดเดี่ยวบนโพเดียม นั่นก็เพราะว่าไม่มีใครมาด้วยกับเขา หลังจากนั้นก็ไอแล้วก็กล่าวบางอย่างเกี่ยวกับนาซีของนาโต้นะฮะ ฉันไม่คิดว่าแม้แต่ผู้สนับสนุนปูตินที่ทุ่มเทที่สุดเนี่ยจะเชื่อว่านี่คือภาพแห่งชัยชนะที่แท้จริง ก็ตอบโต้เรื่องของ สิ่งที่ปูตินออกมาบอกนะฮะว่าชาติตะวันตกเนี่ยกำลังจะโจมตีอะไรอย่างนี้ก็มีเรื่องของนาซีเข้ามาเกี่ยวข้องกับทางนาโต้เนี่ยนะฮะ ทีนี้อีกคนหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะก็คืออดีตผู้ที่มีอำนาจในรัสเซียนะฮะ มิคาอิล โคดอคอฟสกี้นะฮะได้ทวิตข้อความว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันหยุดที่ฉันฉลองมาโดยตลอดตั้งแต่ยังเป็นเด็ก เมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 1941 เนี่ยพวกนาซีที่ระเบิดกรุงเคียฟเนี่ยนะฮะสุดท้ายก็ได้มายอมจำนนในวันที่ 9 พฤษภาคม 1945 ซึ่งก็เป็นวันที่เป็นวัน Victory Day นะฮะแล้วก็เป็นวันที่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 นั่นเอง แต่นะฮะเขาก็ได้บอกด้วยนะฮะว่าแต่ในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 2022 เนี่ยกรุงเคียฟก็เกิดการถูกทิ้งระเบิดอีกแล้ว ภายใต้สัญญาณของความชั่วร้ายของพวกฟาสซิสต์นะฮะลูกหลานของผู้ชนะบางคนที่กลายเป็นฟาสซิสต์ตอนนี้เนี่ยได้ลืมวันที่ 9 พฤษภาคมที่แท้จริงไปแล้วนี่มันไม่ใช่วันหยุดของพวกคุณ ไมเคิล แม็กฟอลเนี่ยนะฮะอดีตเอกอัครราชทูตของสหรัฐประจำรัสเซียเนี่ยนะฮะได้ทวิตข้อความว่าในวันแห่งชัยชนะปูตินกำลังจะแพ้ในสงครามของเขาในยูเครนมันถึงเวลาของทหารรัสเซียที่ต้องกลับบ้านแล้ว ทั้งนี้นะฮะเรียกได้ว่าวันแห่งชัยชนะเนี่ยนะฮะไม่ได้เป็นเพียงวันสำคัญของรัสเซียเท่านั้นแต่ยังหมายถึงการประกาศของ เป็นการประกาศชัยชนะของประเทศฝ่ายพันธมิตรสัมพันธมิตรที่อยู่ข้างเดียวกับทางอดีตสหภาพโซเวียตในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยอย่างเช่นประเทศของสหรัฐอังกฤษฝรั่งเศสนะฮะ ก็คือกลุ่มประเทศนี้เนี่ยนะฮะฝ่ายพันธมิตรเนี่ยนะฮะก็ได้เอาชนะในสงครามโลกครั้งที่2นั่นเองนะฮะซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นวัน Victory Day ของ เหล่าประเทศเหล่านี้เนี่ยแหละนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยถามว่ามันทำไมไม่เห็นมีข่าวการฉลองอะไรหรืออะไรอย่างไรเกี่ยวกับวัน Victory Day ของประเทศอื่นๆเลยนะฮะ คือ มันเกิดขึ้นนะฮะเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมนะฮะที่มีการ รำลึกถึงเหตุการณ์ในวันที่กองทัพนาซียอมแพ้นะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็คือวันที่กองทัพนาซียอมแพ้ก็คือวันที่ 8 พฤษภาคมนั่นแหละก็เลยทำให้ส่วนใหญ่ของยุโรปก็กำหนดวันที่ 8 พฤษภาคมเป็นวันที่จะรำลึกถึงนะฮะเนื่องจากว่าเป็นวันที่กองทัพนาซีเนี่ยประกาศยอมแพ้แต่อย่างไรก็ตามกว่าจะถึงขั้นตอนของการลงนามเนี่ยนะฮะในเวลานั้นเนี่ย ทางกรุงมอสโกนะฮะก็เป็นวันที่ 9 พฤษภาคมไปแล้วนะฮะซึ่งโซเวียตก็เลยยึดเอาวันที่ 9 เนี่ยนะฮะเป็นวันแห่งชัยชนะนั่นเองนะฮะ เนี่ยก็ นี่ก็ตอบโจทย์ตอบคำถามไปแล้วเนี่ยนะครับว่าทำไมล่ะคือชาติตะวันตกอื่นๆนะฝ่ายพันธมิตรที่อยู่ข้างเดียวกับทางโซเวียตในช่วงสงครามโลกที่2ที่เอาชนะนาซีได้เหมือนกันเนี่ยนะฮะทำไมถึงเป็นวัน Victory Day วันที่8พฤษภาคมแต่ทางรัสเซียเป็นวันที่9พฤษภาคมเนื่องจากว่ากว่าจะมีการลงนามต่างๆนานาเนี่ยรัสเซียก็เข้าสู่วันที่9พฤษภาแล้วนั่นเองมันก็จะเป็นเรื่องของ time zone นั่นเองนะฮะเป็นเรื่องของเขตเวลานะฮะที่มันก็จะแตกต่างกันในแต่ละภูมิภาคแต่ละประเทศนั่นเอง นอกจากนี้นะฮะวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นวันสำคัญนะฮะสำหรับชาวยูเครนด้วยนะฮะ ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตนั่นเองนะฮะทหารยูเครนเนี่ยก็ไปร่วมรบกับกองทัพนาซีในช่วงสงครามโลกครั้งที่2แล้วก็มีพลเรือนชาวยูเครนเสียชีวิตในช่วงที่นาซียึดครองยูเครนอยู่ด้วยนะฮะ ก็เรียกได้ว่านอกจากจะเป็นวันสำคัญของรัสเซียยังคงเป็นวันสำคัญสำหรับฝ่ายพันธมิตร ที่อยู่ข้างเดียวกับ ทางสหภาพโซเวียตเนี่ยนะฮะในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นอกจากนี้คือยูเครนเนี่ยนะฮะถ้าคุณผู้ชมจำกันได้ยูเครนจริงๆแล้วเนี่ยนะก็เคยเป็นส่วนหนึ่งของอดีตสหภาพโซเวียตก่อนที่จะแตกตัวออกมาหลังจากช่วงสิ้นสุดสงครามเย็นนั่นเองนะฮะเรียกได้ว่าเป็นประเทศที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับวัน Victory Day ด้วยเนี่ยนะฮะดังนั้นแล้วก็ถือว่าเป็นวันสำคัญสำหรับเขาเหมือนกันนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะสรุปกันอีกสักครั้งหนึ่งว่ามีเหตุการณ์อะไรสำคัญบ้างนะฮะสำหรับข่าวนี้มันค่อนข้างจะยาวแล้วก็มีหลายประเด็นที่ค่อนข้างจะน่าสนใจสรุปประเด็นกันเลยแล้วกันนะฮะคือว่า ทางปูตินเนี่ยนะฮะก็ไม่ได้พูดถึง อนาคตนะฮะสำหรับทิศทางของสงครามในครั้งนี้นะฮะแถมยังกล่าวหาด้วยนะว่าพวกตะวันตกเนี่ยช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยก็มีแผนที่จะบุกยึดไครเมียแล้วก็บุกดอนบาสด้วยเนี่ยทำให้รัสเซียก็เลยต้องไป เข้าไปในยูเครนเนี่ยนะฮะแล้วก็กำจัดลัทธินาซีต่างๆนานาที่เขาอ้างถึงเนี่ยนะฮะแล้วก็ นอกจากนี้นะฮะทางหลายๆฝ่ายนะฮะก็ออกมาวิเคราะห์กันว่านี่ไม่ใช่วันแห่งชัยชนะที่แท้จริงแล้วก็ เรียกว่ามันก็แทบไม่มีการประกาศชัยชนะใดๆออกมาในวันแห่งชัยชนะของรัสเซียเลยคือไม่ได้ประกาศเรื่องของชัยชนะเหนือ เมืองเคอร์ซอนมาริโอโพลหรืออะไรก็ตามคือไม่ได้พูดถึงส่วนนี้เลยสำหรับวันนี้เนี่ยนะฮะเรียกว่ามันก็ ไม่ค่อยที่จะใช่วันแห่งชัยชนะที่แท้จริงสักเท่าไหร่เนื่องจากว่าทางปูตินไม่ได้ประกาศชัยชนะใดๆออกมาเลยเนี่ยนะฮะก็นี่ก็เป็นสรุปประเด็นทั้งหมดนะฮะแต่เรื่องของขบวนพาเหรดต่างๆเนี่ยก็ถึงแม้ว่าก็มีทหารหลายๆคนเนี่ยนะฮะรวมไปถึงเจ้าหน้าที่หลายๆฝ่ายก็ไปประจำการอยู่ในยูเครนแต่ก็เรียกได้ว่างานในครั้งนี้เนี่ยก็ ยังคงยิ่งใหญ่ไปไม่น้อยกว่าปีอื่นๆเลยเนี่ยนะฮะอันนี้ก็คือสรุปเหตุการณ์ทั้งหมดของวัน Victory Day ของรัสเซียเมื่อวานนี้ว่ามีประเด็นอะไรสำคัญที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นบ้างนั่นเองนะฮะ สรุปสุดท้ายแล้วปูตินก็ไม่ได้ประกาศเรื่องของว่าอนาคตสงครามรัสเซียยูเครนจะเป็นอย่างไรต่อไปไม่มีท่าทีในส่วนตรงนี้ออกมาเลยเนี่ยนะฮะ นี่ก็คือส่วนของวัน Victory Day ที่เมื่อวานนี้เราจับตาดูกันตลอดทั้งวันนั่นเองนะฮะในทีนี้เนี่ยเราไปดูกันอีกที่ข่าวหนึ่งกันหน่อยนะฮะเป็นเรื่องของเงินเฟ้อนะฮะและหลายประเทศเนี่ยตอนนี้ประสบปัญหาเงินเฟ้อกันหนักมากๆเลยทีเดียวแล้วก็มีหนึ่งประเทศที่ค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงนั่นก็คือตุรกีนั่นเอง หลายประเทศทั่วโลกตอนนี้กำลังเผชิญกับปัญหาค่าครองชีพที่แพงขึ้นซึ่งก็เป็นผลมาจากวิกฤตเงินเฟ้อเนี่ยนะฮะแต่ที่หนักที่สุดเนี่ยตอนนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นประเทศตุรกี เนี่ยฮะจริงๆแล้วก็เผชิญกับปัญหาค่าครองชีพมาตั้งแต่เมื่อต้นปี 2022 แล้วย้อนกลับไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะฮะอัตราเงินเฟ้อก็พุ่งขึ้น50%เมื่อเทียบกับปีก่อนล่าสุดนะฮะอัตราในเดือนเมษายนก็พุ่งขึ้นไปอีกนะฮะเป็น69.97% หรือถ้าพูดง่ายๆก็70%เลยทีเดียวนะฮะซึ่งก็เป็นตัวเลขที่สูงสุดในรอบ2ทศวรรษเลย ปัจจัยนะก็มาจากการบริหารงานของประธานาธิบดีเรเจป เทยิป เออร์โดกันนะฮะที่ก็ลดดอกเบี้ยจนเรียกว่าต่ำเลยทีเดียวนะฮะเพื่อกระตุ้นการส่งออกส่วนผลให้ค่าเงินลีราเนี่ยนะฮะก็ตกลงไปเรื่อยๆนะฮะข้าวของจึงแพงขึ้น วิธีดังกล่าวเนี่ยนะมันที่ประธานาธิบดีเขาทำเนี่ยสวนทางกับนักเศรษฐศาสตร์เลยเนี่ยนะฮะที่นักเศรษฐศาสตร์เนี่ยระบุว่าถ้าเงินเฟ้อเนี่ยก็ควรที่จะเพิ่มดอกเบี้ยแต่ในมุมมองของผู้นำตุรกีเขาต้องการที่จะปฏิรูปเศรษฐกิจดังนั้นแล้วก็เลยมองว่าดอกเบี้ยเนี่ยคือวายร้ายที่ทำให้นายทุนเนี่ยร่ำรวย ก็เลยลดจนมันต่ำมันก็เลยเกิดเงินเฟ้อเนี่ยนะฮะอีกผลกระทบก็ที่ตามมานั่นก็คือเมื่อค่าเงินลีรารัวอ่อนตัวลงแล้วเนี่ยนะฮะนักลงทุนเนี่ยก็เลยขายทิ้งนะฮะแล้วก็หันไปถือสกุลเงินอื่นแทนนะฮะ ดังนั้นแล้วก็กลายเป็นปรากฏการณ์เงินตุรกีไหลออกนอกประเทศด้วย รายงานจากสำนักงานสถิติเนี่ยนะฮะชี้ว่าราคาข้าวของเนี่ยแพงขึ้นมากโดยเฉพาะสินค้าที่ตุรกีต้องนำเข้าอย่างข้าวสาลีน้ำมันดอกทานตะวันซึ่งสองอย่างนี้ก็ได้รับผลกระทบซ้ำเติมจากวิกฤตสงครามยูเครนและก็รัสเซียด้วยนั่นเอง แต่ถ้าเทียบเป็นรายปีแล้วขณะนี้ราคาขนส่งเนี่ยพุ่งขึ้นร้อยละ 105.9 นะฮะจากวิกฤตราคาพลังงานส่วนราคาอาหารเนี่ยเพิ่มมาถึง 89.1 เลยทีเดียว อีกปัญหาที่ตามมานั่นก็คือเรื่องของราคาที่อยู่อาศัยรายงานจากธนาคารกลางตุรกีเนี่ยระบุว่าค่าเฉลี่ยเมื่อเดือน กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยค่าบ้านเนี่ยนะครับขึ้นมาสูงถึงร้อยละ 96.4 เมื่อเทียบกับปีก่อนในขณะที่เมืองใหญ่อย่างนครอิสตันบูลเนี่ยนะฮะราคาก็แพงขึ้นร้อยละ 106.3 เลยทีเดียว นักวิเคราะห์เนี่ยก็มองว่าปัจจัยหลักนั้นก็คือการนำเข้าวัตถุดิบ อย่างเช่นเหล็กกล้าที่มีต้นทุนสูงขึ้น ส่งผลให้บางโครงการก่อสร้างต้องระงับชั่วคราว ส่วนราคาค่าเช่าเองก็ปรับตัวแพงขึ้นเช่นกันนะฮะ ก็เลยทำให้เมื่อวันแรงงานที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะก็ ในนครอิสตันบูลเนี่ยนะฮะชาวตุรกีจำนวนหนึ่งก็พากันออกมาประท้วงต่อปัญหาค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้น ส่วนเมืองอื่นๆก็มีรายงานออกมาเช่นกันนะครับก็มีการชุมนุมประท้วงเหมือนกัน ด้านของธนาคารกลางก็คาดการณ์ว่าอัตราเงินเฟ้อของตุรกีเนี่ยจะขึ้น นะฮะไปแตะร้อยละ 70 ในเดือนเมษายนนี้ก่อนที่จะลดลงมาเหลือร้อยละ 43 ในช่วงท้ายปี จริงๆแล้วเนี่ยนอกจากตุรกีที่ก็เรียกได้ว่าโอ้หนักมากๆทีเดียวสำหรับเงินเฟ้อเนี่ยแตะ 70% แล้วถามว่า ประเทศอื่นล่ะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะแน่นอนว่าแทบจะทุกประเทศทั่วโลกตอนนี้เนี่ยหนีไม่พ้นจากเรื่องของเงินเฟ้อจากปัญหาหนึ่งก็มาจากเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนด้วยแหละนะฮะซึ่งเมื่อกี้นะฮะทางตุรกีเนี่ยก็คือประธานาธิบดีเขาลด ภาษีลงเนี่ยนะฮะอัตราดอกเบี้ยลงเนี่ยนะฮะทำให้เกิดเงินเฟ้อดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่จะแก้เงินเฟ้อได้นั่นก็คือการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเดี๋ยวเราไปดูกันอีก2ประเทศที่เป็นแบบอย่างสำหรับเรื่องนี้นั่นก็คือ สหรัฐนะฮะแล้วก็สหราชอาณาจักรนั่นเองไปดูกันที่สหรัฐก่อนนะฮะสหรัฐเนี่ยนะฮะเมื่อวันที่4พฤษภาคมที่ผ่านมาธนาคารกลางของสหรัฐหรือเฟดเนี่ยนะฮะก็ได้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ร้อยละ 0.5 เพื่อแก้ปัญหาเงินเฟ้อที่ดีดตัวสูงสุดนะฮะในรอบ 40 ปีเลย นี่นะฮะก็นับเป็นครั้งแรกในรอบ 22 ปีที่เฟดนะครับปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยสูงขนาดนี้เลยนะฮะการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายครั้งสำคัญของสหรัฐเกิดขึ้นหลังจากที่อัตราเงินเฟ้อในสหรัฐเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาสูงกว่าเป้าหมายที่เฟดวางไว้มากโดยขึ้นมาอยู่ที่ 8.5% ซึ่งก็ถือได้ว่าสูงกว่าระดับเป้าหมายของเฟดซึ่งอยู่ที่ 2.0% อย่างไรก็ตามนะฮะในความเห็นของนักวิเคราะห์ก็มีการบอกว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดในคราวนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ผลมากนักในการดึงอัตราเงินเฟ้อให้ลงมาอยู่ที่ร้อยละ2เนี่ยนะฮะซึ่งเป็นเป้าหมายของเฟด เนื่องจากว่าภาวะเงินเฟ้อครั้งนี้เนี่ยเกิดจากวิกฤตห่วงโซ่อุปทานเพราะการผลิตสินค้าของโลกเนี่ยสะดุดจากการคว่ำบาตรรัสเซียแล้วก็ส่งผลให้การผลิตสินค้าเนี่ยนะฮะมีต้นทุนที่สูงขึ้นจากราคาพลังงานที่ปรับตัวขึ้นด้วยซึ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในการควบคุมของเฟด ก็เลยบอกนะฮะว่าการออกมาเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่เนี่ยนะฮะขณะนี้คนในสหรัฐกำลังเผชิญกับราคาสินค้าที่แพงขึ้นเกือบทุกรายการเลยอันเนื่องมาจากภาวะเงินเฟ้อที่สูงขึ้นสูงถึงร้อยละ 8.5 นะฮะหลายๆคนเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยจะซื้ออะไร ก็ต้องคิดหลายรอบเหมือนกันนะฮะเพราะว่าราคาของเนี่ยแพงขึ้นมากเลยทีเดียว อีกประเทศหนึ่งนั่นก็คืออังกฤษสหราชอาณาจักรนะฮะ5 พฤษภาคมที่ผ่านมา ธนาคารกลางของอังกฤษหรือว่า BOE เนี่ยก็ได้ประกาศว่าจะปรับอัตราดอกเบี้ย 0.25% ทำให้ดอกเบี้ยจากเดิมอยู่ที่ 0.75% ขึ้นมาแตะที่ 1% ซึ่งก็ถือว่าสูงสุดในรอบ 13 ปี เพื่อที่จะแก้ปัญหาเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะฮะ ซึ่งก็คาดว่าจะแตะ 10% ในเร็วๆนี้ด้วย เนื่องจากราคาพลังงานที่สูงขึ้นนั่นเอง เรียกว่าเงินเฟ้อเนี่ยนะฮะมันส่งผลกระทบต่อหลายๆประเทศเลยนะฮะซึ่งปัจจัยหนึ่งก็มาจากสงครามรัสเซียยูเครนด้วย แล้วก็เรื่องของราคาพลังงาน อินโดนีเซียระงับการส่งออกน้ำมันปาล์มเนี่ยก็เรียกว่าส่งผลกระทบไปทั่วเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่ง อันนี้ก็คือเรื่องของเงินเฟ้อนะฮะซึ่งหลายๆคนก็อาจจะถามว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันคืออะไรนะฮะคุณผู้ชมสามารถกลับไปติดตามได้ผ่าน YouTube ช่องข่าวด่วนทันเหตุการณ์เราได้ทำการสรุปเรื่องของเงินเฟ้อทั้งหมดเอาไว้แล้วว่าคืออะไรเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วแก้ไขได้อย่างไรนั่นเองนะฮะภายใน 5 นาทีจบนั่นเอง อ่ะ นั่นก็คือเรื่องของเงินเฟ้อที่ตอนนี้ก็เผชิญกันทั่วโลก เดี๋ยวปิดท้ายวันนี้กันสักหน่อย วันนี้ก็มีข่าวเครียดกันมาเยอะนะฮะ ทั้งเรื่องของรัสเซียยูเครนวัน Victory Day เนี่ยนะฮะ รวมไปถึงเรื่องของเงินเฟ้อที่ตุรกีก็เรียกว่าจะหนักเลยทีเดียว 70% ดังนั้นแล้วเราไปปิดท้ายภาพที่ดูเบาๆลงมากันหน่อยดีกว่านะฮะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันที่จีนกันหน่อยนะฮะถ้าพูดถึงประเทศจีนเนี่ยก็อาจจะต้องนึกถึงหนังจีนกำลังภายในนะฮะซึ่งหลายๆคนก็อาจจะรู้จักนะฮะบางครั้งเนี่ยกำลังภายในมันก็ดูเป็นเรื่องที่เหนือธรรมชาตินะฮะมีพลังตัวเบาอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูวิชาตัวเบาแล้วกันนะฮะอยู่ที่ประเทศจีน ซึ่งวิชาตัวเบาเนี่ยไม่ใช่ผู้ที่ต้องแกร่งกล้าอะไรเลยนะฮะถึงจะสามารถใช้วิชานี้ได้ วัยเยาว์หรือว่าวัยรุ่นเนี่ยก็สามารถจะใช้ได้ด้วยนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราไปดูภาพนี้กันนะฮะสำหรับมหาวิทยาลัยเหอซือนะฮะเขตปกครองตนเองกวางสีจ้วงทางตอนใต้ของจีนนะฮะซึ่งก็อันนี้ก็จะเป็นคาบเรียนพละศึกษาของเขานั่นเองนะฮะเรียกว่าเป็นวิชาตัวเบาที่ต้องสอบให้ผ่านด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยและนอกจากนี้นะฮะ การล่องแพไม้ไผ่ลำเดียวเนี่ยนะฮะซึ่งก็เป็นเรื่องที่สอนเนี่ยนะฮะ เรื่องนี้เนี่ยก็ได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของจีนด้วยนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะสำหรับภาพความน่าทึ่งนี้นะฮะทั้งหมดนี้คือรายการข่าวด่วนเหตุการณ์ประจำวันนี้สวัสดีครับ